มึงก็ขยันวิ่งเนาะ ขยันนะมึงเนี่ย มึงให้กูลุกไปหาอะไรกินหน่อยเถอะ โอเค โอ้โห มึงเนาะ มึงขยันวิ่งจริงนะเว้ย Weird Strict Dad มันชื่อนี้ปะวะเนี่ย
Weird strict dad.
Weird Strict Dad เกมที่จะพาคุณเอาตัวรอดจากพ่อของคุณ ที่ไม่ใช่พ่อของคุณ งงละสิพวกมึงอะซึ่งผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลยนะครับคนดู ผมเล่นตอนทำคลิปไป10กว่าตานะครับ และแม่งก็บั๊กทุกตา ในคลิปนี้เองเนี่ยเหมือนจะเป็นการมาอวดความบั๊กของเกมนี้เฉยๆนะครับ ก็ดูไปอย่าซีเรียสเนาะแค่นั้นแหละ แล้วทำไมตัวละครกูเป็น noob วะเนี่ย อะไรวะ กูต้องไปไหนโอ้โห นี่มันแก๊งมาเฟีย noob หรือเปล่า ยืนกันเยอะขนาดนี้ ไหนมาเล่นกับกูสัก2-3คนนี่เนี่ย อยากเล่นอันนี้เนี่ยโอ้แล้วพ่อกู นี่พ่อกูจริงไหมเนี่ย แต่ก็อาจจะใช่นะครับ หน้าเหมือนกันอยู่ มากับเพื่อนอีกคนนึงเว้ย ได้อยู่เนาะ แต่มึงอย่ารีบตายนะ นี่พ่อกูพาไปไหนเนี่ย อ๋อ นี่อันนี้บ้านเราใช่ไหม Press A F to turn off the flashlight Crash อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเหลือกูคนเดียวแล้วสุดท้าย มึงอย่าทิ้งมากูอย่างงี้ดิ ไม่เป็นไร กูเล่นคนเดียวก็ได้ครับ เก็บขยะก่อน clean ทำความสะอาดถังขยะ และคือเสียงเพลงบ้านกูนี่คือแบบแม่งโหยหวนเหลือเกิน พ่อกูมาถึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนั่งดูทีวีเวนหนูก็โบกโอ้ยมึงพูดอะไรอ่ะ มึงให้เกียรติกูด้วย กูเจ้าของบ้านนะอีสัตว์ขอโทษครับล้อเล่นได้มาล้อเล่นได้มาโหนี่เขาวาดรูป อันนี้เป็นงานศิลปะระดับประเทศนะครับนี่ รูปนี้ผมเป็นคนวาดเองนะ เชื่อไหมแล้วไหนขยะเนี่ยไม่มีขยะแค่นี้หรอ อะโมตุสหรือเปล่าวะใช่ปะวะเนี่ย แล้วไหนขยะนี่มันมีแค่นี้เหรอ อ๋อมีข้างบนด้วยโอเคเอฟอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ มันมีรูปไอ้หน้านี่อีกแล้ว ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีไอ้เหี้ยนี่ก็มี แล้วนี่ไอ้แจ็คกี้ไหมเนี่ย เลิฟอ่าฮะมากินมื้อเย็นกันกับพ่อให้พ่อ1อัน แล้วก็มึงแดกคนเดียว1อันโอเคครับไหนไหนครับพ่อไหนครับพ่อ ไหนหนูเดินกูล่ะ อ๋อให้กูทำเองเหรอโอ้โห พ่อเนี่ยละคุณจัดอะ โหนี่เส้นนูเดิลกูเหรอวะเนี่ยกูนึกว่าเฟรนช์ฟรายทำให้พ่อกูแดกก่อนที่เอ้ยมีมือมีตีนเหมือนกันแท้ๆทำแดกเองไม่ได้ เอาไปนี่มึงอะ ทำมากูก่อน อ่าฮะนะกูนั่งตรงนี้แล้วครับพ่อ แดกแดกโอ้ยอิ่มละ refill เนี่ย generator นี่เหรอนี่คือเครื่อง generator กูหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ refill บาบเรียบร้อย มาฟังสิ่งที่พ่อพูดแหนมึงให้กูฟังอะไร เฮ้ย ใครมาวะ เฮ้ยฉันต้องไปดูก่อนนะแล้วนี่หน้าพ่อกูเลยเนี่ยก็ไม่น่าใช่ผิดคนหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อไปดูข้างนอกก่อนนะเธอสามารถดูทีวีรอก่อนได้เลยแต่จำไว้นะมึงต้องเข้าไปนอนตอน10 โมงเช้าก็ไม่น่าใช่10 โมงเช้าไม่งั้นกูโกรธมึงแน่กูแค่นอนดึกนี่มึงคือมึงโกรธกูเลยเหรอวะไหนแล้วกูต้องดูทีวีใช่ไหมเนี่ย ดูไง เปิดยังไงอะทีวีอะ โอ้เวลานอนก็มีน้อยแล้วมึงจะเปิดทีวีไม่ได้อีกเหรอเข้าห้องนอนโอ้โห มาดูได้ไหมเนี่ยเล่นคอมได้ไหมเนี่ยทำคลิปเนี่ยกูจะเป็นยูทูบเบอร์ในเกม ไหนทำยังไง ทำไงอะ ไม่เห็นจะใช้ได้เลยคอมพังปะวะ ไฟก่อน regenerator หมดยังนี่ยัง พ่อแล้วมึงจะมองเห็นทางเหรอวะพ่อยิ่งแก่ๆอยู่เดี๋ยวก็ลื่นล้มหรอก ปิดไฟแล้วมืด กลัว กูกลัววิ่งขึ้นก่อน แต่บ้านมันเหมือนไอ้นี่เลยเนาะไอ้ map มาเซ่อะมาเซ่อะ ปิดอ่ะนู่นเหรอ ไม่ใช่นี่ก็ปิดมาแล้ว เอ้า ตัวกูเป็นไรนี่ตัวกูเป็นไรนี่ตัวกูเป็นไรเออเฮียตกใจหมด โอ้เฮียเอ้ยเสียงบ้านกูไม่ก็น่ากลัวชิบหายเฮ้ยใครนี่ยิ้มฟันเหลืองเลย ปิดไฟแล้วแล้วก็มาดูทีวีต่อ นี่คือข้อความจาก FBI มันบอกว่าให้ระวังชายลึกลับ ที่มาอะไรนี่เคาะประตูบ้านเรา พยายามอย่าจ้องตากับเขาแล้วก็อย่าออกไปข้างนอกแต่พ่อกูออกไปแล้วพ่อกูไม่รอดแล้วล่ะโอ้10 โมงแล้ว บ้านก่อนเข้าห้องก่อนพ่อกูตี เฮ้ยเสียงเฮียอะไรเนี่ย เสียงเฮียอะไรเนี่ย Go to sleep ไอ้เฮียพ่อกูใจเย็นนะครับกูหลับแล้วครับ
What the fuck was that?
Shaking โอ้โหพ่อกูหน้าตาพ่อกูเป็นงี้หรอ เออไปซะ อ๋อแล้วต้องเอาตัวรอดอ๋อน่าจะเหมือนกับไอ้แมปแมสเซ่เฮียอะไรเลยเนี่ย ตอนนี้พ่อเรานอนอยู่ พ่อเรานอนอยู่นะเราปลอดภัยอยู่นะครับ เฮ้ยเสียงเฮียอะไร เสียงเฮียอะไรวะเสียงท้องกูร้องวะเนี่ย กูหลับอยู่ พ่อกูหลับอยู่ครับหลับอยู่มึงเข้ามามึงก็ทำอะไรกูไม่ได้กูหลับของแท้ครับกูหลับจริง มึงหลับไหมเนี่ยฮะมึงหลับไหมมึงหลับไหมกูหลับอยู่เนี่ย ลงไปนอนไปมึงอ่ะมึงจะวิ่งไปดูกูทำเฮียอะไรนี่แต่ตอนนี้ตัวละครเราเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราต้องไปลงไปทำอะไรกินข้างล่างใช่ไหมถ้าเกิดเราหิวมากเนี่ยเดี๋ยวเราพ่ออีกรอบนึงได้ไหมค่อยไปนี่พ่อหรือผีไหมเนี่ยก็พ่อเนี่ยไม่น่าจะโดนไอ้ปีศาจตัวนั้นไม่ทำเฮียอะไรสักอย่างมันปลุกคาถามนต์ดำใส่พ่อกูใช่ไหม เสียงเฮียอะไร มันมีเสียงเหมือนคนวิ่งเลยวะหรือพ่อกูมันละเมอวิ่งมาวะวิ่งมาดู Refill generator ไอ้เหี้ยออกซิเจนออกซิเจนหมดกูจะลงไปจริงเหรอ ไอ้เหี้ยพ่อมานอนนอน นอนระหว่างพ่อกับออกซิเจนอะไรจะหมดก่อน แต่กูน่าจะขาดออกซิเจนตายก่อนนี่ไงไอ้สัตว์ มึงเห็นลูกมึงตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย กูตายแล้วครับพ่อ กูตายแล้วครับ กูตายแล้วครับน้อง เฮ้ย ตัวกูบั๊กปะวะ เฮ้ยกูไม่ตาย โอ้ my god man ตัวละครกูบั๊กไปแล้ว นี่กูนอนรอจนจบเกมได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยว กูนอนตาย บนเตียงไหนเหี้ยเอ้ยพ่อกูไม่เห็นกูเลยนะกูขาดออกซิเจนตายหาแล้วเนี่ยลูก โอ้ ไอ้เหี้ยกูชนะด้วย <laughs> กูอยู่รอดจน6 โมงเช้าเพราะว่ากูบั๊กเว้ยคนดูกูชนะแบบ easy snack jack อะเล่นอีชอยชอมีจอกอะบ้าเนี่ยไม่ได้ใช่ละเกิดอะไรกับพ่อเมื่อคืนนี้ครับ มันเกิดอะไรบางอย่างเข้ามาสิงในตัวพ่อแต่ตอนนี้มันไม่มีอีกแล้ว จริงเหรอพ่อใช่แล้วลูกเรามาสวดมนต์แล้วก็กินข้าวกันดีฝ่านี่ <laughs> กูชนะแบบงงจัดเลยว่ะเฮียชนะแบบติดบั๊กอะไอ้เหี้ยพ่อกูเอาใหม่เดี๋ยวเราเอาใหม่ดีกว่า ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนละ อ๋อเหมือนทำกับข้าวรอไว้เลยอ๋อลงเหมือนลงไปแล้วก็กินได้เลยใช่ไหมตอนนี้ยังไม่มีอะไรแบบผิดปกติเท่าไหร่ทุกอย่างยังปกติดี ความเป็นจริงนี่เอ้ยพ่อตื่นไอ้เหี้ยพ่อตื่นนอนนอน sleep sleep เฮ้ย refill generator เร็วมึงขึ้นมาเร็ว โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคกูชอบกูปิดผ่าแม่มึงอ่ะ กูตบเฮียโล้นมึงก็โล้นเหมือนกูแหละเฮ้ย กูไม่ใช่ละ กูไม่ใช่ละนอนเลย เฮ้ยมันไม่มีเสียงวะ วันนี้ตอนเวลาตี 1แล้ว นี่เราแปะรูปแจ็คกี้หมอแจ็คไว้หมอแจ็คช่วยด้วยกลัว กลัวแล้ว แต่ตัวละครกูหิวแล้วตอนนี้ก็ต้องลงเฮ้ยปิดเฮียอะไรกูตกใจหมด พ่อเฮียพ่อ นอน คลาฟีคลาฟีหลับครับหลับครับพ่อผมหลับอยู่ ไป ไปเร็ว โอเค อีเฮียนี่มันก็ขยันวิ่งเนาะ ขยันนะมึงเนี่ยมึงให้กูลุกไปหาอะไรกินหน่อยเหอะ โอเค โอ้โหมึงเนาะมึงขยันวิ่งจริงนะเว้ย เฮีย Go to ลุกไม่ได้เลยแน่อีสัตว์ลุกปุ๊บวิ่งมาปั๊บเลยกูจะหิวตายอยู่แล้วเนี่ย พลังงานก็หมด โอ้โห กูว่าได้ตายจริงว่ะไอ้เหี้ย พ่อไม่กดส้นตีนละไอ้เหี้ยเนี่ย กูจะตายแล้วครับ กูจะตายนะครับหิวตายแล้วครับกูตายนะครับน้องไอ้เหี้ยสัตว์โคตรกวนส้นตีนอ่ะเหี้ยวิ่งไปวิ่งมาแม่มึงอ่ะ เร็วมึงกลับขึ้นมาเร็วไอ้น้องคนที่สาม น้องคนที่สามมึงขึ้นมาเร็วๆเร็วๆพ่อมึงตามมาแล้วเออนอนนอน เฮ้ยหลับยัง มุกนี้ทุกรอบไอ้เหี้ย แต่ตอนนี้ดูจะเป็นงานอยู่นะแบบทุกคนดูโปรอ่ะเหมือนทุกคนตานี้จะได้กันเป็นหมดเลยนะใช่ เฮ้ยพ่อตื่นพ่อตื่นพ่อตื่นนอนเลยนอนเลยพ่อตื่นแล้ว พ่อกูเดินชนกำแพงก่อนวะเนี่ย เฮ้ยพ่อตื่นพ่อตื่นพ่อตื่นนอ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 นเลย sleeping เฮ้ยมึงนอนดิมึงออกไปทำไมอ่ะ นอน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 เร็วมึงนอนเร็วมึงนอนเร็ว เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง เฮ้ยเกือบตายกันหมด อ๋อกูเหนื่อยไป <laughs> พอเลย <laughs> เลิกเล่นเลยสัตว์พอเลยอ่ะนี่มันมหากาพย์การบั๊กป่ะวะเกมส้นตีนเนี่ยเลิกเลยกูพอละกดซับไปกูด้วย